ครับทางด้านของคุณบอยเองนั้นผมแจ้งความคืบหน้าสักนิดหนึ่งนะครับเห็นบอกว่าคุณบอยเนี่ยขณะนี้เนี่ยนะครับไปพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคุณจิตดี
ใช่ค่ะที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ค่ะวันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ยนะคะไปหาคุณหมอ
ถูกต้องฮะหลังจากที่คุยกับเราเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมครับก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณบอยนะครับ
คุณบอย
ซึ่งคุณบอยเนี่ยตอนมานั่งคุยในรายการกับเราเนี่ยนะครับคุณบอยเองเนี่ยก็ยังเจ็บอยู่ที่จมูกเลย
ใช่จมูกนะคะกระดูกแตกกระดูกร้าวค่ะเมื่อคืนพอจบจากรายการเราก็ไปหาคุณหมอเลยที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์นะคะแพทย์ก็ได้ทำการผ่าตัดจมูกค่ะให้กับคุณบอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาการผ่าตัด2ชั่วโมงด้วยกันและผ่านไปได้ด้วยดีนะคะจนเวลา 11:30 น.ค่ะการผ่าตัดคุณหมอบอกว่าพบเศษกระดูกเล็กน้อยค่ะแต่จากนี้ไปก็ต้องรอดูอาการอีกสักระยะหนึ่งนะคะแต่ยังไงผลก็เป็นที่น่าพอใจค่ะ
นี่ ประเด็นก็คือว่าเอาเป็นว่าล่าสุดขณะนี้เนี่ยนะครับทางด้านของทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเพราะอย่างที่เมื่อคืนนี้คงได้ดูในรายการแล้วผมคงไม่ต้องทวนอะไรมากแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดวันนี้เนี่ยทางคุณแม่ของคุณบอยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้คุณแม่เองเนี่ยก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราเหมือนกันเพราะที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายภาพเนี่ยนะครับคุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังงี้คุณผู้ชมครับคุณแม่สุธิราเนี่ยนะครับบอกว่าทางคุณน็อตก็คือคู่กรณีเนี่ยนะครับอัครณัฐอริยฤทธิ์วิกุลคุณน็อตเนี่ยก็ ไม่ได้ติดต่อมาหลังจากที่ออกรายการทุบโต๊ะข่าวไปแล้วเนี่ยนะครับเบื้องต้นก็ไม่เป็นไรเพราะขณะนี้ตัดสินใจแล้วเนี่ยนะครับว่าคงจะเรื่องของเงินช่วยเหลือนั้นคงจะไม่มีการรับเงินช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ก็ว่ากันไปด้วยรูปของคดีเอาเป็นว่าคุณแม่บอกว่าอยากให้ลูกหายก่อนคดีก็ปล่อยไปตามกฎหมายบ้านเมืองที่สำคัญก็คือว่าขณะนี้อยากให้ลูกชายเนี่ยนะครับอยู่อย่างเงียบๆและที่สำคัญก็คือว่าในมุมหนึ่งเห็นบอกว่าคดีนี้ที่เกิดขึ้นทางคุณน็อตเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการสำนึกหรือว่าอะไรก็สุดแล้วแต่ตัวเองเนี่ยก็ขอจบกันแค่นี้พอ ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะขอตัดสัญญาณไปที่สน.ยานนาวาขอสลับภาพไปณขณะนี้เลยนี่คือบรรยากาศสน.ยานนาวานะครับขณะนี้สดเข้ามานะครับทางด้านของคุณน็อตคุณผู้ชมครับอัครณัฐเข้าพบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในข้อหาที่วันนี้ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมก็คือข่มขืนใจบังคับข่มขู่เนื่องจากว่าคุณน็อตเนี่ยถ้าจำคลิปได้มีการไปบังคับให้คุณบอยนั้นกราบรถ
ค่ะ
วันนี้ตำรวจก็เลยตัดสินใจเรียกตัวทางด้านของคุณน็อตมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่ม และนี่คือบรรยากาศสดๆณขณะนี้นะครับ 3:22 น.ให้ดูภาพเต็มๆเลยก็ได้ครับ นี่คือออกจากห้องสอบสวนแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่ประการใด สดจากสน.ยานนาวาวันนี้การเดินทางไปที่สน.ยานนาวาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าบรรยากาศไปก่อนแต่ให้ดูภาพสดๆตอนนี้ไปด้วยนะครับคุณน็อตลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ทางด้านคุณน็อตเนี่ยเขาเดินทางไปพร้อมกับทางด้านของทนายความใช่ไหมคุณจิตดี
ใช่ค่ะ คุณอดุลทินพงศ์นะคะเป็นทนายความของคุณน็อต
นี่กลับแล้วฮะเอาล่ะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลับแล้วไม่เป็นไรนี่คือบรรยากาศสดๆณขณะนี้ ผมจะให้ดูเมื่อตอนหัวค่ำก่อนที่เราจะเข้ารายการขอภาพตอนหัวค่ำหน่อยนะครับคุณน็อตเนี่ยวันนี้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนี่คือตอนประมาณสักช่วงรู้สึกจะประมาณ
ค่ะ ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งใช่ไหมจิตดี
ใช่ทุ่มครึ่งที่เราดูไลฟ์สดนะคะ
นี่ เราก็ถ่ายทอดผ่านทาง Facebook ด้วยตอนที่รายการยังไม่ on air นะครับ
ค่ะ
ก็เดินทางมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทนายยังมาไม่ถึงนะคุณจิตดีคุณอดุลทินพงษ์ยังมาไม่ถึงแต่ปรากฏว่าพอคุณน็อตมาแล้วก็เดินขึ้นไปชั้นบนครับเพื่อพบกับพนักงานสอบสวน
ใช่ ค่ะ
นะครับ นี่คือบรรยากาศที่มาถึงตอนประมาณสักทุ่มครึ่งตอนมาถึงเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเลยเมื่อตอนทุ่มครึ่งไม่ได้พูดไม่ได้อะไรทั้งนั้น
ค่ะ
แต่เดี๋ยวจะเห็นเนี่ยนะฮะว่าเมื่อเข้าไปในห้องสอบสวน คุณน็อตเนี่ย คืออยู่ในอาการที่ จะใช้คำว่าอะไรฮะผมเข้าใจว่าน่าจะเสียใจโศกเศร้า
เสียใจอยู่ค่ะ
แล้วก็ใช้ถ้าเห็นภาพเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะเห็นเองเนี่ยนะฮะเมื่อตอนทุ่มครึ่ง คือนั่งก้มหน้าตลอดอะคุณจิตดี
ใช่
แล้วนักข่าวก็พยายามจะถามว่าอยากจะพูดอะไรไหมอยากจะคุยอะไรไหมนี่แหละครับ ฟังเสียงบรรยากาศตอนนี้หน่อยก็ได้นะฮะ นี่คือบรรยากาศนะครับ จนในที่สุดเนี่ยสักพักหนึ่งคุณจิตดีคุณผู้ชม คุณน็อตตัดสินใจยกมือขึ้นมาไหว้แล้วก็ค้างเอาไว้อย่างนั้นเนี่ยแหละนะครับ
ผมขอโทษจริงๆครับ ผมขอโทษกับสิ่งที่แบบ ผมทำไม่ดี ผมขอโทษ ที่ทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะครับ ผมยังเหมือนเดิมครับ ผมจะรับผิดชอบ น้องเขาครับ ผมขอโทษทุกคนครับ ผมมีสติที่มันไม่พอจริงๆครับตอนนั้นขอโทษครับ
โอเคไหมครับ
รับผิดชอบนี่หมายถึงมาได้มีการพูดคุยกันนะครับคุณน็อตครับ
ผมพยายามติดต่อน้องทุกวันครับ
ได้ยินว่าวันนี้ก็ติดต่อจะเข้าเยี่ยมน้องด้วยใช่ไหมคะ
ผมจะหาน้องทุกวันครับ แต่วันนี้ มัน ช่วงเย็นก็คือคุณแม่ก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ผมแล้วแต่ผมก็ ยังส่งข้อความไปถึงเขาเหมือนเดิมครับ
คือเรายืนยันพยายามติดต่อหาน้องแต่ว่าทางฝั่งนู้นไม่ได้รับโทรศัพท์เราก็เลยยังไม่ได้ไปเยี่ยมใช่ไหมคะที่โรงพยาบาล
ผมรับผิดชอบเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณนะครับเนาะเดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
นี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศที่คุณน็อต มารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของคุณน็อตก็แจ้งข้อกล่าวหากับคุณบอยเรื่องเฉี่ยวชนแล้วก็หลบหนีถูกไหมครับ
ค่ะ
ส่วนทางด้านของคุณบอยก็แจ้งความกลับในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ร้ายร่างกาย
ซึ่งอันนั้นเนี่ยรับทราบข้อกล่าวหาไปเรียบร้อยแล้วแต่พอตำรวจเนี่ยเห็นคลิปตำรวจก็บอกจริงๆแล้วเนี่ยอย่างทางด้านของน็อตมันมีข้อหาเพิ่ม
ค่ะ
เพราะไปบังคับให้บอยเนี่ยยกมือกราบรถนะครับ
ค่ะ
ก็เลยแจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการก็คือ
ข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั่นเองหรือของผู้อื่นหรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมต่อสิ่งนั้นค่ะ
นี่ข้อหาอย่างเป็นทางการก็คือบังคับ ข่มขืนใจนั่นแหละนะครับที่ให้เขายกมือกราบรถเป็นข้อหาใหม่แล้ววันนี้ทางเจ้าตัวเนี่ยคือจริงๆแล้วภาพนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับ
ข่มขืนใจ ค่ะ กราบ
เขายกมือค้างเอาไว้นานมากคุณจิตดีและหลังจากเขาให้สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยคุณจิตดีรู้ไหมว่าเขาก็ยกมือค้างเอาไว้อย่างนี้
และสีหน้า
มุมหนึ่งเนี่ยนะวันนี้เห็นบอกว่ามาจากผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็มีทนายแต่ทนายไม่ให้สัมภาษณ์เลยนะครับเมื่อกี้เนี้ยที่เราดูสัญญาณสดจากสน.ยานนาวาเนี่ยก็คือลงจากห้องสอบสวนทุ่มครึ่งเนี่ยถ้าดูเวลานะครับออกมาเนี่ยก็ประมาณสัก3 ทุ่มครึ่ง2 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงใช้เวลาสอบแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาใหม่เนี่ยนะครับน่าจะประมาณชั่วโมง45 นาที
ค่ะ
แล้วก็ลงมาจากห้องสอบสวนเมื่อกี้นี้สัญญาณสด และนี่แหละครับ นี่คือวินาทีตอนที่เขามาถึงแล้วก็พูดแค่สั้นๆก็ขอโทษเรื่องเกี่ยวกับสติผมไม่พอนะครับ ขณะเดียวกันทนายความไม่ให้สัมภาษณ์อีกแล้วนะครับนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้
ค่ะ
หวังว่า คงจะเป็นบทเรียนสำคัญเพราะเรื่องนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับว่าจะเป็นบทเรียนสำคัญวันนี้ขนาดนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณผู้ชมครับพูดถึงกรณีคุณน็อตเหมือนกันเนี่ยนะครับนายกว่ายังไงบ้าง
บอกเลยนะคะว่ายังไงก็เรื่องของการทำร้ายร่างกายเรื่องนี้นายกบอกว่าถือว่าเป็นแบบอย่างในทางที่ไม่ดีในเรื่องของการใช้ความรุนแรงกฎหมายมีอยู่แล้วก็ต้องใช้กฎหมายและสังคมก็ลงโทษเองผมไม่อยากจะให้เกิดความขัดแย้งกันอีกต้องเห็นใจคนอื่นเขาบ้างโมโหกันไปมาไม่เกิดประโยชน์
ลองฟังเสียงนายกพูดถึงเรื่องกรณีน็อตหน่อยนะครับ
ความรุนแรงก็มันใครชอบอ่ะ ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมันไม่ควรจะเกิดไงมันทุกคนก็ต้องมีความยับยั้งชั่งใจ ในเวลานี้นะต้องมองทุกคนเนี่ยคือ ต้องดูที่เจตนาก่อนใช่ไหมถึงยังไงก็ตามมันมีกฎหมายทุกตัวอยู่แล้วล่ะ นะก็ต้องถูกดำเนินคดีไปนะก็ระมัดระวังอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกก็เกิดมา 2-3 ครั้งแล้วนี่ วันก่อนผมก็เห็นเรื่องอะไรด่านใช่ไหม นี่มากลางถนนอีก2 วันก็มาอีก คือผมเกรงว่ามันจะเป็นแบบอย่างในทางที่ไม่ดี ผมก็ต้องจำเป็นต้องเตือนกันไว้ก่อนนะว่า กฎหมายมันมีอยู่แล้วนะเขาก็ต้องใช้มาตรการทางกฎหมายนะครับแล้วก็สังคมก็ลงโทษไปอีกผมก็ไม่อยากให้มันเกิดความขัดแย้งกันอีกนะทุกคนต้องยับยั้งชั่งใจมีสตินะในการ <coughs> ใช้ชีวิตประจำวัน
นี่แหละครับขณะที่ทางด้านของคุณน็อตเองเนี่ยนะครับเมื่อตอนหัวค่ำทุ่มครึ่งก็อย่างที่บอกที่มาถึงเนี่ยก็มีการพยายามจะสอบถามคุณน็อตเนี่ยนะครับว่า คือสุดท้ายเนี่ยได้ติดต่อไปหาแม่ของน้องบอยไหมคนที่ได้รับบาดเจ็บไหมก็ปรากฏว่าพยายามจะติดต่อแต่ว่าแม่เนี่ยไม่รับโทรศัพท์
ค่ะ
ซึ่งทางแม่ของน้องบอยเนี่ยก็ยืนยันเนี่ยนะครับว่าณวันนี้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเราเนี่ยก็บอกเลยว่าเอาเป็นว่าทางครอบครัวเองเนี่ยนะครับเรื่องของการรักษาบอยคุณแม่สุธิราหงทองบอกว่าตอนนี้ให้ลูกชายใช้ประกันสังคมหากเกินจากนี้เดี๋ยวจะจัดการตัวเองขอไม่ให้ไปเดือดร้อนกับคนอื่นๆรวมถึงคุณแม่ก็บอกกับเราเหมือนกับในรายการเมื่อคืนยังย้ำคำเดิมว่า ไม่ขอให้อภัยใดๆทั้งสิ้นกับทางด้านของน็อตที่ได้ทำกับลูกชายเนี่ยนะครับ ขณะเดียวกันทางด้านของตัวบอยก็คือคนเจ็บเห็นบอกว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นเนี่ยนะครับ ก็หลังจากนี้คงจะต้องรอดูเรื่องของจมูกในการรักษาเนี่ยนะครับ
ใช่คุณหมอก็ให้ทานยาลดอาการอักเสบนะคะแล้วก็วัดความดันบ่อยครั้งนะคะ เอาละค่ะก็ตอนนี้คุณหมอบอกว่าไม่พบอาการแทรกซ้อนใดๆผิดปกติ
เอาละครับนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ